สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ วันนี้ได้ตอบเม้นเลยครับ ที่บอกว่า วันนั้นก็ตอบไปทิ้งแล้วเนาะมีต้นมะขามป้อมวันนี้ได้ตอบชัดเจนเลยครับว่าให้หาลูกมะขามป้อมให้กินนะครับ นี่ครับพ่อพายสำลี นะครับ เลี้ยง เล็มกินหญ้า นะครับ แล้วก็ ตัดไปให้ด้วยนะครับพ่วงหนึ่ง นะครับ แล้วก็ นี่ครับผม มะขามป้อม ที่แม่บอกว่าแม่ซีบอกว่า หาขามป้อมให้หน่อย อะไรนะเอาขามป้อมให้เขากินหน่อยครับนี่ครับผม ที่บอกว่าเนี่ย แนวเนี้ยมีหลายต้นเนี่ยครับ อาจจะมึนหัวหน่อยนะครับ เพราะว่า เดินมาถ่ายแล้วก็เห็นก็หยิบก็เก็บเลยนะครับ อาจจะ อย่างที่บอกแล้วครับทำเองถ่ายเอง ไม่ถึงก็คาบกิ่งครับ เนี่ยครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นนะฮะ ไม่ได้โกหกหลอกลวงนะครับผม คือมันมีจริงๆ แต่ทีนี้มันสูง นะครับมันสูงแล้วเรามาตัดหญ้านะครับ บังเอิญเจอ บังเอิญเหลือบไปเห็นนะครับมันมีลูกแล้วกำลังจะนึกว่ามันมีลูกตอนไหนนะครับ เนี่ยครับ เป็นแถวครับเป็นแถวเดี๋ยวหาให้ดูต่อครับ วันนี้มีงานบวชนะครับ รู้สึกว่ามาเช้า จะทำไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ไลฟ์เฟซบุ๊กเนาะเมื่อเช้าไลฟ์เฟซบุ๊กไป ให้เต้นเขาเปิดเพลงเนี้ยให้เต้นนะครับ จะใส่หน่อยนะครับผมเพราะว่าขยายภาพสุดแล้วก็เดิน ใช่ กินสองครั้งร่วงสองลูกเลยนะ ไม่เสียดายเลยนะ วิตามินซีเนี่ยอย่างดีเลย กินครับเรียบร้อยมะขามป้อม แล้วก็กินหญ้าด้วย พุงป่องเหมือนกันนะ ยังไม่ได้กินน้ำเย็นเลยพุงป่องแล้ว ยาอ่อน เพื่อจะอ้วนนะครับ ไม่รู้ว่ากินยาอ่อนนี่ขี้แตกขี้ไหลเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะอ้วนดีครับ ให้เก็บกินนะครับไอ้ส่วนที่เราตัดก็ไว้กินคืน แม่งคืนแล้วครับไปถึงนี่เนี่ยล่ามก็เอาให้กินเลยครึ่งคันนะครับแล้วเช้าอีกครึ่งคัน นะครับแล้วก็ได้มาทำงาน เออ <laughs>
ไป เล่นสวย ยกหัว ยกหัว หัว
เออเก็บกินดีว่ะวันเนี้ย นี่ครับจะให้ดูนะครับต้นมะขามป้อมนะครับ เนี่ยครับ มัน ตาออดแกเป็นคนปลูกไว้ครับทั้งทางนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับมันเนี่ยมีทางสองเส้นคู่ขนานกันไปนะครับ ตาออดเขาก็จัดการปลูก จะได้กินมะขามป้อมครับ อย่างที่แม่ซีบอก นะครับ อย่างนั้นก็ต้องช่วยต้านโควิดเนาะ ได้วิตามินซีก็ต้านไวรัสได้ครับ หญ้านะครับหญ้า หญ้า หญ้า สภาพหญ้าพอได้ครับผมพอเก็บกินได้ครับ เนี่ยมันพอถกอะครับ เนี่ยครับ พอกินครับ พอกินครับพอกินไม่ถึงกับอดครับ ระหว่างกลับจากทำงาน นะครับขาไปก็จะร้อนหน่อยเราก็จะไม่กิน ตัดเอาตัดไปกินเอานะครับขากลับอย่างนี้ก็ ตัดไปกินบ้านแล้วก็แวะกินได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวเราตัดแถวนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเราตัดแถวนี้เอาไปให้กินที่ทำงานตะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดแถวนี้ นะครับ เขาจะได้มีกินนะครับ เนี่ยตรงนี้ได้หย่อม นี่ก็เป็นคันรถพ่วงนะครับ พอละ พอกินละ ครับเลี้ยงช้างยามเย็น นะครับพาช้างกิน พาช้างเดินพาช้างกินนะครับยามเย็น อ๋อมากกว่านี้ก็ไม่ไหวครับคนเลี้ยงร้อน <laughs> เพราะว่าเราปล่อยไม่ได้เหมือนวัวเหมือนควายครับ เมื่อวานผมลองแล้วขนาดอยู่ตีปอกนะครับเมื่อวานเนี่ยแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูไม่ได้โทรศัพท์ไป โดดโดดจุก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 หนีครับหนีไม่ให้จับเวลาอยู่ในทุ่ง เมื่อวานเนี่ย แล้วคิดดูครับถ้าผมไม่ตีปอกนะเมื่อวานผมหมดสิทธิ์จับเลย นะครับ ก็พยายามอย่า กดดันกันเรื่องผูกสองขานะครับเนาะถ้าเห็นอกเห็นใจกัน นะครับ เรื่องนี้ให้ปล่อยผ่านไปเลยเนาะ เพราะบางทีมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่ผูกสองขา เพราะถ้าเราไม่ผูกสองขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบอีดอนที่ช้างหนีเราครับ คือมันไม่ได้หนีไปไหนนะครับคือมันคึกขนองอะ แล้วทีเนี้ยเราจับไม่ได้ โซ่เราก็ดึงไม่ไหวไม่อยู่นะครับ โซ่เราก็ดึงไม่อยู่นะต่อให้โซ่ติดขาไปอะ แล้วต้นไม้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่นะครับ หมดโอกาสครับถ้าขึ้นถนนใหญ่เจอก็10 ล้อนี่จบเลยดราม่ายิ่งกว่าผูกขาอีกทีเนี่ย คือถ้าช้างเจ็บเนี่ยชนก็10 ล้อเนี่ยจบเลยครับ เราไม่ใช่สัตว์เล็กๆที่เราจะได้มาพลิกซ้ายพลิกขวาดูแลกันได้นะครับ <laughs> มันยิ่งใหญ่ครับมันใหญ่ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเอาปลอดภัยไว้ก่อน นะครับเนาะ ก็ ส่วนใครที่รับไม่ได้ก็ต้องไปดูการแสดงของเชือกอื่นนะครับต้องไปดูการแสดง เพราะว่าเชือกอื่นเขาอาจจะเชื่องนะครับให้เขาปล่อยได้ ของเราอย่าให้ปล่อยเลยครับเราอยู่ใกล้ถนน นะครับ เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุอะเนาะมันเกิดขึ้นได้ไม่งั้นเขาไม่เรียกอุบัติเหตุหรอกครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเนาะ อย่าให้ ความบาดเจ็บนั้นเกิดจากการกระทำโดยประมาทของเราเลยครับ เนาะเดี๋ยวเราจะไม่สบายใจกัน นะครับก็เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวก็พาเข้าบ้านแล้วครับ ไปกินหญ้าที่เราตัดให้ต่อ นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบกลับ นะครับ ความหวังดีข้อแนะนำของแม่ที่บอกว่ากินมะขามป้อมเนาะดีบ้านเรามีครับโชคดีครับเราโชคดี ที่เรามีมะขามป้อม ครับก็เดี๋ยวก็คงได้กินได้เรื่อยๆเพราะรู้แล้วว่ามันออกแล้ว เดี๋ยวจะมาหาให้กินได้เรื่อยๆครับผมอยู่ติดทางเลยไม่ลำบาก นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ